ลอยกระทงลอยกระทงกันแล้ว
ขอเชิญน้องแก้วออกมา
ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ เย้สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะวันนี้เรามาลอยกระทงกันค่ะใกล้ลอยกระทงแล้วเรามาลอยก่อนล่วงหน้าสัก 2-3 วันเพื่อให้เพื่อนๆดูว่าวิธีทำกระทงที่ง่ายง่ายกล้วยกล้วยเราทำกันยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะลอยให้ดูอันนี้เป็นบ่อบ้านเราเองค่ะนะคะง่ายๆกล้วยหมูหมูไม่ต้องไปลอยที่ไหนไกลนะแม่คงคาอันใหญ่มโหฬารของบ้านเราค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราทำกระทงยังไงแล้วเราลอยอะไรกันบ้างเราทำอะไรกันบ้างค่ะไปเลยค่ะเพื่อนๆ
โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำกระทงกันนะคะ จะถึงวันลอยกระทงแล้ว เราต้องทำกระทงค่ะ อันดับแรกนะคะ เราเตรียมหยวกกล้วยก่อน อันนี้เป็นหยวกกล้วยนะคะ นี่ แล้วเราก็เอาใบตองมาหุ้มติดเข็มกลัดแบบนี้ค่ะ นี่ จะได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปเป็นการทำจีบแบบนี้ ให้มันอยู่อย่างนี้นะคะ วิธีการทำ ทำแบบนี้นะคะ คือพับแบบนี้ พับสองข้างให้เท่ากัน แล้วเราก็พับอีกทีหนึ่ง ให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ ค่ะ สองกระทบ แล้วเราก็ แม็กลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ นี่ เราจะได้แบบนี้ stop ค่ะ ต่อไปเราจะทำเป็นจีบ3ชั้นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะวางตรงนี้ นี่ แล้วเราจะได้มีดอกไม้เสียบนะคะ
จีบสามชั้นก็ต้องทำเรียงกันอันใหญ่กลางเล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ อันดับแรกเราทำอันใหญ่ก่อน อันนี้ เราจะใช้ใบตองไซส์นี้นะคะ นี่ค่ะ เราพับเข้ามาแบบนี้นะคะ กึ่งกลาง ดูระหว่างกึ่งกลางนี้ โอเค เราพับเข้ามาม้วนตอนแรกเฉียง ครั้งที่2ทำตรงลงมา เหมือนกันสองข้างค่ะ เฉียง อาจจะขออนุญาตกลับนะคะ ถนัดแบบนี้ โอเค เฉียง แล้วก็พับตรงลงมาค่ะ พอพับตรงลงมาเสร็จแล้ว เอาขาไขว้กัน ปั๊บ แบบนี้ แล้วเราก็แม็กตรงกลางนะคะ แม็กตรงกลางใบตอง ปั๊บ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดให้มันเสมอกัน ต่อไปอันนี้ชั้นแรกก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปเป็นชั้นที่2แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะซ้อนแบบนี้ ชั้นที่2นะคะ เราจะใช้ใบตองเล็กลงมาหน่อยค่ะ ไซส์นี้นะคะ คืออันนี้ค่ะ โอเค ทำเหมือนกันเลยค่ะ อันดับแรกเฉียง เฉียงและลงตรงค่ะ เฉียง แล้วลงตรงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอาขาไขว้กันค่ะ แบบนี้คล้ายๆนั่งขัดสมาธิค่ะ แล้วก็แม็กตรงกลาง แล้วก็ตัด นี่ค่ะ เราจะได้ชั้นที่2 นี่ ต่อไปชั้นสุดท้ายอันเล็กค่ะ เราใช้ใบตองไซส์นี้ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ เฉียง และลงตรงค่ะ หมุนเฉียง แล้วลงตรงค่ะ แล้วก็ขัดสมาธิเหมือนเดิม ทำแบบเดิมเลยค่ะ แค่ไซส์ใบตองต่างกันนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ ต่อไปค่ะ เอา3ชั้นมาซ้อนกันค่ะ ที่เราทำเมื่อกี้นี้ ใหญ่กลางเล็ก อันนี้อันใหญ่ อยู่ข้างหน้า อันกลาง อยู่ตรงกลาง แล้วก็อันเล็กอยู่อันสุดท้ายค่ะ แล้วเราก็แม็กรวมกัน แม็กหน้าหลังนะคะ ถ้าใบตองเราหนา แม็กให้อยู่ค่ะ เราจะได้แบบนี้ ตับ ค่ะ ต่อไปเราจะเป็นการประกอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาซ้อนล่างหรือว่าซ้อนบนก็ได้นะคะ แต่ซ้อนกันนิดหน่อยให้ดูแบบว่าเนียนนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำตามเป็นวงกลมไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ติดเข็มหมุดอเนกประสงค์ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ติดให้รอบนะคะ Yes stop ค่ะ ต่อไปเราจะทำกลีบซ้อนเป็นชั้นที่2นะคะ สับหว่างนะคะ สับหว่างระหว่าง2กลีบนี้นะคะ แล้วติดเข็มหมุดลงไปค่ะ นี่ค่ะ สับหว่างกันนะคะ จะได้ดูมี layer ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งกระทงของเรา นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำจนรอบเลยนะคะ สับหว่างจนรอบเลย ขยับนิดนึงค่ะ เราได้อันนี้2ชั้นแล้วนะคะ ต่อไปเราเป็นติด อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ติดลงไปเลยนะคะ เท่าที่เราอยากติดเลยค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเป็นการตกแต่งค่ะ นี่เป็นดอกไม้ที่บ้านเราเองนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้ค่ะ มีดาวเรือง มีกล้วยไม้ แล้วก็อันนี้เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้นะคะ มันขึ้นที่บ้าน
No อัญชัน อัญชัน
No no อัญชัน
อันนี้อัญชัน Oh no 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 <laughs> sorry ต้อยติ่ง
ต้อยติ่ง ดอกต้อยติ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ที่บ้านเราปลูกไว้เป็นสวนเลย มันสวยดีนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าดอกอะไร
บานชื่น
บานชื่น
Yeah.
โอเค บานชื่น ต่อไปนะคะ เป็นการตกแต่งค่ะ
กล้วยไม้ฉันหมดสวนมั้ง
อันนี้กล้วยไม้ปลูกเองนะคะ เสียสละกล้วยไม้มาเลยนะคะ
ตัดมาจากต้น
ค่ะ ต่อไปเป็นการวางดอกไม้นะคะ เอาดอกนี้เสียบนี้ดีไหม นี่ เป็นแบบนี้ เสียบเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ครีเอทออกมาแบบไหนได้แบบนั้นเลยค่ะ กระทงยิ่งสวยชาติหน้าเราสวยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ วางลงไปเลยค่ะ ปิดจุดบกพร่องของกระทง นี่ ได้แบบนี้แล้ว ต่อไป เอาดอกดาวเรืองวางค่ะ หรือว่าจะเอาดอกกล้วยไม้ดี ดอกไม้เยอะเกิน เอาดอกกล้วยไม้วาง
ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลอยกระทงกันนะคะ เพื่อนๆ ในบ่อบ้านเราเอง
<laughs>
ในบ่อบ้านเรานะคะ เราจะมาลอยกระทงกัน โอเคค่ะ ไปลอยกันเลยค่ะ
โอเคไป ลอยกระทงลอยกระทงกันแล้ว
ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง
ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวง ลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ อาสาธุวันนี้วันลอยกระทงเรามาลอยกระทงกันนะเพื่อนๆเอาเพลงมาสิเพลง
เดือน12น้ำตะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
โอเค ขออภัยพระแม่คงคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้เป็นวันลอยกระทงเรามาลอยกระทงขออภัยพระแม่คงคาที่ได้ใช้น้ำกินน้ำดื่มน้ำใช้ในวันนี้ หอมเนาะ <laughs> เอาไปเก็บกระทง บัดดี้ไว้นะไปเก็บกระทงไว้บัดดี้ เราจะไปเก็บกระทงกันแล้ว โอ้แม่อย่าเพิ่งร้อง เพลงจบไปแล้วเหลือแต่เพลงลอยกระทงเหลือแต่แม่ร้องเพลงโอ้โหกระทงสวยงาม แต่ลมแรงไปหน่อย โอ้โอ้
ตามกระทงไง กระทงหลงทางจริง ตามกระทง กระทงคว่ำ กระทงคว่ำ
บัดดี้ไม่ช่วยเลยบัดดี้
ไปใหม่ลูก
ไปไหม
เอาใหม่
เอาบัดดี้ไปเก็บกระทงบัดดี้บัดดี้เก็บกระทงเอาบัดดี้เก็บกระทงกระทงอยู่ตรงนี้เร็ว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 ไปเลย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  โอ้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 เร็ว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 ไปเลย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  เอาเก่งจังเลยว่าไปเก็บกระทงได้นั่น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  โอ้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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันเก่งไหมมันเก่งไหมหัดว่ายน้ำ โอ้ยเป็นไงบัดดี้เป็นไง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  โอเคเพื่อนๆวันนี้สนุกสนานลอยกระทงนะขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันลอยกระทงแล้วก็ถ้า อยากจะทำกระทงยังไงก็ดูคลิปนี้นะคะว่าทำกระทงง่ายๆกล้วยๆค่ะ นี่แล้วเราก็ได้ลอยกระทงกันง่ายๆกล้วยๆไม่ได้เสียสตางค์อะไรมากมายเลย สนุกสนานกันไปตามอัตภาพตามเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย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  จะติดไหม
ต้องติดสิจ๊ะ ต้องติดสิจ๊ะ
เอ๊ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอาทางไหน?